สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม มินเนียมนะครับ และเราก็จะไม่ค่อยพูดอะไรมาก เพราะว่า เรา ไม่ค่อยอยากจะพูด มาก นะครับ แล้วก็เริ่มเล่นเลย ดีกว่า เริ่มฮะ เริ่มเลย
ระวังน้อง
นี่เลยแค่สายตา เรานะครับ เราก็ต้องเตะเขา
ระวังน้องตกด้วยจับน้อง
ทีนี้จับเลย อันนี้จะเล่นไม่กี่ตานะครับ เราจะเล่นประมาณ10 ตา 12 ตา นะครับ โอ้มันหลบ ทันที ทำไมตัวมันนะ ทันหลัง ไม่เจออะไรทำได้ เรายังทำไม่ได้ค่ะ มาทางนี้บ้างนะครับ แพ้เลย อันนี้ครั้งที่สองนะครับ เราไม่ไปทางนี้ ไม่ดี เลย ซะแล้ว นะครับ ครั้งที่สาม เล่นแค่10 ตาดีกว่า ครั้งที่สามเริ่ม
อยู่กับแม่แล้วใช่ไหม
น่าทำเถอะให้อุด อย่าไปคอ ชึบ โอ้ยโดนช็อต ต่อไปเป็นครั้งที่4นะครับ อันนี้ครั้งที่3ผ่านไปแล้วจะเป็นครั้งที่4เราจะ ซื้อตัวดีกว่า อีกไม่นาน เราอีกหรือว่า เดี๋ยวเรา เล่นจนกว่าเราจะได้ตัว นี้ดีกว่านะครับ ใส่หมวก นี่ครับ ตัว ที่ประมาณ 2,500 นะ ตัวใส่หมวก ขาวดำนะ เราจะเล่นกันเลย จะ เด้ง ดีเพื่อนไปไกลๆเลยนะครับเนี่ย โดนจนได้นะครับ ครั้งที่4และ ครั้งที่6ครั้งที่5ผมว่าวันนี้ครั้งที่4ครั้งที่5แล้วก็เลิกเล่นเลยดีกว่า นะครับ มา เราเหลืออีกแค่71อีกแค่100เดียวเอง เราต้องรอนะครับนะ ไม่น่าเลย เราทำอะไรนอกจากนี้ดีกว่านะ เราจะ มันต้องมีแผนทำได้นะ โอ้โห ยังไหนนะครับเนี่ย นี่เราต้องผ่านบอส
นอนด้วยนะคืน
สิ้นสุดแค่ตรงนี้ เราจะกลับ เล่นได้ยังเอ่ย8 7 6 5 4 3 2 1 สู้ น่าตลก อู้ แฟบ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  ไม่ฮะไม่ มาแล้วมาหลอกล่อ ในการที่เรารอ เราจะซื้อเลยดีกว่า ตัวนี้ก็ไม่ต่างกับตัวเก่า เท่าไหร่ หนึ่ง แต่เราต้องการอีกแค่1,000เดียว งั้น ขอจบแค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะรอนานนะครับ งั้นลาก่อนนะครับ